ที่ช่วยทางงานทางเรือพวกเราไปทำกู้ภัยบางคนก็อาจจะต้องมีใบที่มันเป็นใบเส้นที่ในการเป็นนายท้ายเรือขับเรือเป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ไปดูห้องพัดนิดหนึ่งผมดูแล้วมันก็เป็นครึ่งรูปไข่มันไม่น่ามันไม่พอในการที่จะสอนนะครับตรงนั้นก็โอเคนะครับ เพิ่มใหม่อันนึงต่างจากอันนี้นะครับเพิ่มมาส่วนสถานการณ์จำลองครับ ส่วนเรื่องบายสีก็มาตอนเย็นเลิกปั๊บก็มีบายสีสู่ขวัญอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของงานตอนเย็นแล้วก็ ส่งมอบธงอาจจะเติมเรื่องรับใบประกาศนียบัตรใส่ตรงนี้ด้วยไหมดีไหมเติมตรงนี้อะไรผมไม่ได้ ก็อาจจะมีส่งตัวแทนขึ้นไปรับอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มอบอะไรอีกวันการแข่งขัน competition เนาะใช่ไหมครับผมจำไม่ผิดนะถ้ามีเอาสองอันเนี้ยมอบถ้วยรางวัลมอบใบประกาศเนี่ยทำไว้ก่อนมอบธง
คือจัดรูปแบบกิจกรรมมาไว้ให้สนุกกันได้เต็มที่ให้ได้เรียนกันเต็มที่เพราะว่า ทีมที่มาแคมปิ้งเนี่ยปักหลักกางเต็นท์กันที่เขื่อนนะครับแล้วก็พกซองถึงเช้าครับผม
หมายความว่าในการแสดงตอนเย็นเนี่ยหนึ่งจะมีอะไรผมได้ยินว่ามีเป็นแบบรถแห่แล้วเป็น
ใช่ใช่ใช่
กับการสัมผัสกับบรรยากาศทีมแคมป์นะครับสองก็คือจะเป็นวงโปงลางศิลป์เราจะทำเป็นทำพิธีส่งมอบธงโดยรูปแบบกระบวนรูปแบบอาสาจากของร่วมกตัญญูของคนเล็กตึงของกุศลศรัทธาที่ได้ขอไปขึ้นมาร่วมด้วยตรงนี้ก็จะดีมากนะครับก็จะเป็น3ส่วนครับที่วางไว้
อาจารย์ที่จะมีไม้เด็ดอะไรในการโชว์นะครับอันนี้ก็เรียนให้ผู้ที่ประชุมทราบนะ
เยอะแยะหมดแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันในตอน
ห้ามแต่ตอนเปิดนะ ผมเห็นท่านโทรศัพท์อยู่ ก็ตามที่คุยครั้งที่แล้วก็เป็นกุศลศรัทธานะพี่แก้วใช่ไหมครับใช่ไหม
คุณอ้นครับคุณอ้นครับ คุณอ้นวางโทรศัพท์ครับ
ใช่ครับคราวที่แล้วเนี่ยทางกุศลศรัทธาเนี่ยขอรับครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะอยู่ในวาระอยู่นะครับอันนี้
อยู่ครับอยู่นะอยู่
เดี๋ยว ก็คิดว่าอันนี้ก็อยากให้เป็นภายในที่มุ่งต่อเนื่องกับเรื่องกำหนดการเราน่าจะประมาณแค่นี้จบประมาณสัก 2 ถึง 3 ทุ่มนะครับส่วนที่จะมีอะไรต่อนะก็เลื่อนไปกันต่อนะครับ ผมถึงเช้าเลยอาจารย์นิ่งดีไม่เขานอนเลยนะเนี่ย ในข่าวใครคิดว่าจะเพิ่มเติมมีอะไรตรงไหนตรงกำหนดการไหมครับ ครับ
คุณโอ้ครับคุณนิติศักดิ์ครับ
คุณนิติศักดิ์ครับวางโทรศัพท์ครับ มีพาดพิงถึงคุณครับคุณนิติศักดิ์
เดี๋ยวถ้าแกยังไม่สะดวกเดี๋ยวค่อยกลับมาส่งอีกทีก็ได้นะครับสวัสดีครับท่านเจตเตาครับ
ภาพหนึ่งที่จะลืมหน่วยงานพวกนี้ไม่ได้คือวันนี้วิสัยทัศน์หรือวิวัฒนาการต่างๆในการพัฒนา ความคืบหน้าในแต่ละปี อันนี้คือเขาต้องมาแถลงให้กับพี่น้องเราได้ฟัง เช่นมันปีหน้าเนี่ยสปช.มีนโยบายอะไรกับหน่วยงานต่างๆนี้แล้วก็เตรียมพร้ ที่จะพัฒนาในแต่ละหน่วยงานของเขาเอง
รีบไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็ผมคิดว่า8-10 นาทีเนี่ย ได้อยู่นะครับได้อยู่ที่ เดี๋ยวผมว่าพอดีท่านผู้ว่าราชการทาง ท่านรองผู้ว่ามาแล้วก็ทางสื่อมวลชนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมเนี่ย ได้ครับได้ครับได้ครับ ไม่ครับถ้างั้นผม เดี๋ยวจะรีบไปเชิญท่านมาเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไป ทางสื่อมวลชนไม่มาถ้าแถลงข่าวก็น่าจะยังไม่ได้นะครับก็
มีข้อเสนอแล้วก็เป็นข้อห่วงใย นะครับเกี่ยวกับเรื่องวาระในเรื่องของวาระของกำหนดการ นะครับ ส่วน ช่วงแรกนะครับช่วงแรกที่พิธีการของการจัดงานทุกรอบก็ เราจะมีภาคีเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องทางสพช.เป็น
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเกิดที่กาฬสินธุ์คือโปงลางเป็นดนตรีของอีสานนะครับซึ่ง ทราบว่าทางผู้จัดก็อาจจะ ได้นำมา บรรเลงนะครับเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมได้รับชมรับฟังได้รับลิ้มลองรสของอรรถรสของศิลปะการแสดงและดนตรีของอี